มามาหรือยังวะกูเห็นหัวรถไฟแล้วอะ คอยก่อนอะ ใช่เพราะเดี๋ยวมันติดร่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังได้อยู่ ไม้มันขึ้นลงแล้วขึ้น น่ะมาแล้วด้วย ฮะ มองเพราะว่ายืนตรงอื่นแล้วมันมองไม่เห็น มีรถกระบะมาด้วย อ้าวรถเลี้ยวไปแล้ว ยังทันยังทัน รถไฟมาเนอะ ห้ามแล้วนะกันรถไว้ด้วยมีรถไม่หวา มอไซค์อย่าเพิ่งมา
รถไฟมาเห็นเปล่า
หยุดนะหยุด รถไฟมาหยุดก่อน
หยุดรถไฟมา
มันขึ้นมันลงแล้วก็ขึ้นเฉยเลย รถไฟมาจ้า รถไฟ
วันนี้ไม่ลง
มันเป็นอาหารสุขสิบสามแล้ว
ปกติปกติลงไม่ขึ้น
ใช่รอบนี้ไม่ยอมลงทั้งนั้น
วันนี้ไม่ลง
ลงละ
รถมาถึงลง เป็นเพราะเอาหลวงพ่อมาตั้งเปล่าเนี่ยเลยไม่ขึ้นเลย
รถ ฮะ นี่มันสวนเนี่ย ลูกศรมันกลับด้านกับไอ้นี่
ผมไม่ยอมขึ้นแล้วเนี่ย
ไปเลย
พรได้ตังค์ไหมเนี่ย
ไม่ได้
จิตอาสาจริงเลย
<laughs>
เสียทั้งวันเลยเหรอ
เปล่ามีเสียรอบเช้าแล้วเนี่ยก็เสียรอบเย็นอีกรอบ
เนี่ยลงแล้วไม่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็ประมาณเจ็ดนาทีอ่ะ <laughs>
ลงแล้วไม่ขึ้นขึ้นไม่ลงอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ไม่มีค่ะรถไปได้เลยใช่ไม่มี โอ้ย เสียค่ะ ใช่
ถ่ายบ่อยไม่ลงยูทูบผมดูบ่อย
<laughs> แทบทุกวันนะคะ เสียจ้ะ อยู่ดีๆมันก็มากระแทกเสากล้อง โอ้กูก็ถ่ายหน้ามันอยู่แหละ กูก็แบบกูถ่ายเสร็จกูก็ถอยถอย มันสภาพมันเหมือนมันไปมุดอะไรมันตัวดำๆอ่ะ ไอคนที่ใส่หมวกอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันก็เอาแขนโคสไลน์ใส่ เสาอ่ะ ก็คนนั้นเดินสวนเขาก็มองหน้า กูก็มองหน้าเขาก็แบบ ใช่ ไม่ปกติ ดูเนี่ยวิดพื้นเอา ไปวิดพื้น ลุกละ เออ มันไม่ปกติ ไม่รู้มันเมาหรือมันอะไร